ช่วยเหลือสนับสนุนร้านขนมปังข้างทางของคุณยายกันนะคุณผู้ชมครับ ราคาถูกมาก 20 บาท แล้วขายนั่งขายอยู่คนเดียว คุณยายสวัสดีครับ
มีไฝอยู่ใต้นมตรงนี้เม็ดหนึ่ง
ไม่มีครับคุณยายไม่มี
มันจะมีไฝดีอยู่เม็ดหนึ่ง
มี
จ้ะเพิ่งจะขึ้น
ใช่เหรอครับ
นี่อีกเม็ดนึงเลยลูกอันนี้ขึ้นชื่อขายดีลูก
เฮ้ยอร่อยอ่ะคุณยาย
ทำไมเป็นไรลูกยายไม่คิดตังค์
กินไปเลยใช่ไหมคุณยาย
ยายไม่คิดตังค์ลูก
คุณยายจะไม่คิดตังค์ผมจริงเหรอ คุณยาย
ไม่คิดลูก
กล่องนี้นะคุณผู้ชม คุณยายบอกเป็น signature แล้วผมเชื่อ อันนี้อร่อยมาก หอมมากคุณผู้ชมครับ เริ่มว้าวุ่น ตอนนี้เริ่มแล้ว
เห็นตัวจริงอะเนี่ยเห็นดูใน YouTube อะ
ครับ ตัวจริงเป็นไงครับ
ตัวจริงก็หลอกกว่าใน
<laughs>
น้องเอาไปซ่อนที่ไหนไหมเนี่ย เอาไปซ่อนไว้ที่ไหนป่ะเนี่ย ฮะ
ไม่มีครับไม่มี สวัสดีครับกราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS FOOD ครับผม วันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมมากินขนมปังคุณยายครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาช่วยเหลือสนับสนุนร้านขนมปังข้างทางของคุณยายกันนะคุณผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันแถวถนนเจริญกรุงนะครับผมอยู่ หน้าห้างดิโอลด์สยามครับคุณผู้ชมตามจากในพวกโซเชียลมาเขาว่ามีร้านคุณยายเนี่ยอยู่ตรงหัวมุมสี่แยกเลยคุณผู้ชมครับคือเขาขายขนมปังซึ่งแบบราคาถูกมาก 20 บาท แล้วขายนั่งขายอยู่คนเดียว วันนี้เนี่ยครับวันนี้เราจะไปยืนกินที่หน้าร้านคุณยายไปดู react คุณยายแล้วก็ไปดูว่าวันนี้เราจะช่วยเหลืออะไรเขาได้มากน้อยขนาดไหนนะครับผมคุณผู้ชมนี่ร้านคุณยายคุณผู้ชมดูนี่เห็นไหมเห็นคุณยายไหม คุณยายนั่งอยู่ตรงนั้นเขียน20ตัวใหญ่ๆเลยครับไม่รู้จะมีขนมปังอะไรกินบ้างแต่จำได้ว่าครั้งที่แล้วเรามาแล้วอดของหมดเราก็เลยไปกินข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบแต่วันนี้เราได้กินแล้วนะครับก่อนเริ่มคลิปกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแล้วเราข้ามถนนกันเถอะครับเอาเขียวไฟแดง <laughs> เฮ้ยเขียวแล้วไปคุณผู้ชมครับไป คุณยายสวัสดีครับสวัสดีครับ ร้านทานน้ำใจไม่มีสาขาขนมทุกอย่างสดใหม่ทุกวันรับรองคุณภาพขอบพระคุณทุกท่านที่มาอุดหนุนขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับผมวันนี้นะครับผม <laughs> เฮ้ยเรากินเลยไหมคุณยายรู้จักผมไหม
ไม่รู้
ไม่รู้จักใช่ไหม ดีแล้วครับคุณยายเอาถ่ายรูปก่อนเลยเหรอ
หนูมีไฟดีนะ
มีไฟดี
ถ้ามีขึ้นตรงนี้อีกหน่อยนะกินไม่หมดละชาติเนี้ย
จริงเหรอครับ
ยายดูโง่เฮงได้
ถ้าขึ้นตรงนี้อีกหน่อยอ๋อยายดูโหงวเฮ้งเป็นเหรอคุณผู้ชมวันนี้ผมจะดูโหงวเฮ้งกับคุณยายก่อน
ได้ <laughs>
เฮ้ยดูลายมือเป็นด้วยเหรอครับ
เป็นลูก
โอ้ยเอาเลยคุณยายอ่ะ
โอ้ยเส้นชีวิตดี
ครับ
เส้นปัญญาดี
ครับ
เส้นจิตใจดี
ครับ
แต่ใส่แหวนนิ้วนี้นะลูก
แต่แบบนิ้วนี้
แล้วทำเท่าไหร่ก็จะเหลือถ้าไม่อย่างนั้นพอได้เข้ามา
จะไม่เหลือ
มือนี้มือนี้ก็ออกเข้ามามือนี้มือนี้ก็ออก
อ๋อ ครับ
มีไฝอยู่ใต้นมตรงนี้เม็ดหนึ่ง
ไม่มีครับคุณยายไม่มี
มันจะมีไฝดีอยู่เม็ดหนึ่ง
มี
นี่
นี่เหรอครับ
จ้ะเพิ่งจะขึ้น
ใช่เหรอครับ
นี่อีกเม็ดนี่
เอาแล้ว
นี่
คุณยายอ๋อมีตรงนี้คุณยายไอ้นี่แล้วคุณยายกำลังดูโหงวเฮ้งให้อยู่แล้วหน้าเป็นไงครับคุณยายหน้า
ดีดีลูก ทำอะไรก็ราบรื่น
เหรอครับ
นะ
เฮ้ยขอบคุณมากเลยครับคุณยายเฮ้ยวันนี้ดีอ่ะวันนี้ก่อนกินได้ดูดวงก่อนด้วยคุณผู้ชม
จ้า
เฮ้ยกินกันเลยคุณยายผมขออนุญาตกินเลยได้ไหมครับ
ได้เลยลูก
กินก่อนจ่ายทีหลังนะคุณยาย
จ้าหนูเอาอะไรอ่ะ
โอ้ยมีอะไรให้กินบ้างเนี่ยโอ้ยขนมปังเต็มเลยโอ้ยมีเยอะแยะเลยคุณผู้ชมครับ
มีเค้กมีเปา ค้าก็โทรมาสั่งยาย
ให้ลูกค้าเหรอลูกค้าที่ไหนโทรมาสั่งคุณยาย
ที่ชลบุรียายยังไม่รู้เลยไม่รู้จักด้วย
ชลบุรีเหรอ อ๋อ ลูกค้าที่ชลบุรีโทรมาสั่งใช่เบอร์อะไรนะ
094คุณยายเช็คเบอร์ให้หน่อยได้ไหม
จองเช็คเบอร์ให้หน่อยครับว่าเขาเบอร์อะไรนะ 0943262325 เบอร์นี้เหรอครับคุณยาย
จ้ะจ้ะเขาโทรมาสั่ง
อ๋อ เบอร์มึงไม่ใช่เหรอไอ้น็อต
ไม่แล้ว
เบอร์ผมนี่แหละ
เบอร์มึง อันนี้กล่อง20เท่ากันหมดทุกกล่องเลยคุณยาย
จ้าจ้า
ไม่เอาช้อนก็ได้ครับคุณยายผมกินอย่างนี้เลยนะนี่คุณผู้ชมอันแรก20บาทขนมปังไส้กรอกครับ
อ่ะหนูกินลูก อันนี้ขึ้นชื่อเลยลูกอันนี้ขึ้นชื่อขายดีลูก
เฮ้ยอร่อยอ่ะคุณยาย
ทำใหม่ๆเพิ่งมาเนี่ยยายเพิ่งจะเรียงขึ้นไปลูก
ขนมปังนุ่มๆเลยคุณผู้ชมคือคุณยายทำใหม่ทุกวันใช่ไหมครับ
ทุกวันลูก
แล้วคุณยายนั่งขายตรงนี้ทุกวันปะครับ
ทุกวันเลยลูก
อร่อยมาก
แล้วไปไหนก็มา
หมดหนึ่งกล่องแล้ว
กินไปเลยลูกยายไม่คิดตังค์
กินไปเลยใช่ไหมคุณยาย
ยายไม่คิดตังค์ลูก
คุณยายจะไม่คิดตังค์ผมจริงเหรอ
จ้า
ให้พูดอีกที
คุณยาย
ไม่คิดไม่คิดลูก
คุณยายคิดว่าวันนี้ผมจะมากินขนมปังคุณยายได้สักกี่กล่องเห็นผมอย่างเงี้ยตัวเล็กๆกินจนอิ่มเอาอิ่มได้เลยคุณยายบอกโอ้เอาอิ่มได้เลยนะคุณยายเอาอย่างเงี้ยเลยนะ
กินจนอิ่ม น้องผู้หญิงอะน้องผู้หญิงกินอะไรลูกมากิน เนี่ยมากิน
เฮ้ยขนมปังคุณยายนุ่มมากครับคุณผู้ชมคือผมรู้สึกเลยว่ากินเข้าไปอ่ะเหมือนเพิ่งอบมาคุณผู้ชมครับ อร่อยมากคุณยาย ลองให้ครบทุกอันครับคุณผู้ชมเรากินไปก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยจ่ายคุณยายทีหลังนะครับผมอันนี้เป็นไส้หมูหยองครับคุณผู้ชม วันนี้ดีนะก่อนกินได้ดูดวงก่อนเอาฤกษ์เอาชัย <laughs> คุณยายดูเป็นด้วย3กล่องครับนี่คุณยายแนะนำอันนี้คือท็อฟฟี่เค้กคุณผู้ชมคุณยายบอกว่าฝรั่งชอบมากอันนี้20เหมือนกันใช่ไหมครับ อุ้ยนี่อร่อยมากคุณยาย
จ้าจ้าขายดีมากขายดีมาก
หอมมากคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้นั่งไม่เห็นแล้วตอนแรก
ไปแล้ว4กล่อง
สี่กล่องครับ
นี่คุณผู้ชมอันนี้ลูกเกดครับลูกเกดกับเนยน้ำตาล คือจริงๆนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก่อนเรามานะเราได้ให้น็อตกับเป็นเขาติดต่อทำเป็นโทรสั่งคุณยายไว้ก่อนแล้ว เพื่อให้เรามาแล้วเราจะได้มีของกินนะครับผมกลัวมาแบบรอบที่แล้วมันไม่มีของกินนะคุณผู้ชมก็เลยให้น็อตแอบเนียนๆโทรมาก่อนแล้วนะครับแต่ไม่ได้บอกคุณยายนะ ยังไม่รู้
ไม่รู้ใช่
5กล่องแล้วเหรอ โอ้แต่คุณยายขายถูกมากเลย20 บาทเองคุณยายขายมานานแล้วเหรอครับ
ได้ปีนึงแล้วลูก
ขายได้ปีนึงแล้วขายตรงนี้เหรอครับ
จ้ะ ที่ตั้งชื่อร้านธารน้ำใจเพราะเขาเห็นคนแก่นั่งขายเขาช่วยซื้อบางคนซื้อก็ไม่เอาเงินทอนให้ยายติ๊บไปเลย
อ๋อ
ใจก็เลยซึ้งน้ำใจก็เลยตั้งชื่อร้านเนี่ยร้านธารน้ำใจ
ไส้มะพร้าวหอมมาก ชอบอะขนมปังคุณยายนุ่มมากเลยครับ
ยาย
ฟินมากเลยคุณยาย
เนี่ยยา
คุณยายจะดูอะไรผมอีกแล้ว
ยจะให้หนูสิ
โอ้คุณยายมีของขลังให้ผมด้วยคุณผู้ชมวันนี้เป็นการมากินที่ร้านคุ้มค่ามากได้ของแถมเยอะมาก
เนี่ย มานี่มาขอให้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนะลูกนะ
ขอบคุณมากครับคุณยายกี่กล่องแล้วไม่รู้เนี่ยตอนนี้กล่องที่ 7อันนี้ลูกเกด
อันนี้อร่อยอันนี้ก็อร่อยนะ
โอ้เดี๋ยวผมจะกินให้ครบทุกกล่องเลยครับคุณยาย ที่ร้านคุณยายมีประมาณกี่หน้าครับ
10 กว่าหน้า
มี10กว่าแบบ20 ทุกแบบ
กว่า แล้วก็ยังมียำโลยำโลวันนี้ไม่ได้เอาตั้งขึ้นโชว์ลูกเพราะว่าเดี๋ยวให้ลูกค้าเขาโทรมาสั่ง
ลูกค้าก็คนนี้แหละครับ
สงสัยมาไม่ถูกมั้งเนี่ย
เนี่ยแหละครับคนนี้แหละครับ
จริงอ่ะ
ที่โทรมาก็คือคนนี้แหละครับ
จริงๆอ่ะเหรอ
จริงๆครับเรื่องจริงครับคุณยาย
แล้วเบอร์325ก็หนูเนี่ยนะ
คนนี้แหละครับ <laughs> ผมจะมาถ่ายคลิปยายตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วแต่ว่าผมมารอบที่แล้วขนมปังคุณยายเหลือน้อยผมก็เลยให้ทีมมาโทรมาเตรียมไว้ก่อนเพื่อที่จะให้เยอะๆแล้วผมจะได้กิน
ที่หนูเดินผ่านไปแล้วก็ไม่ได้กลับมาใช่ไหม
ใช่ครับอาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
จ้ะ
<laughs> คุณยายจำแม่นมาก
ยายจะถูกหลอกหรือเปล่าวะนั่งนึกอยู่นะ
ไม่โดนหลอกหรอกครับ <laughs> คนโทรผมถือกล้องอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
อันนี้กล่องที่เท่าไหร่นะ
8ครับผม
8อันนี้เป็นฝอยทองคุณผู้ชม โอ้ยนุ่มมากอร่อยมากเลย
แล้วหนูจะเอาไป100 กล่องจะไปทำอะไร
เอาไปกินเองเนี่ยครับคุณยาย
เอาไปแจกเขาเหรอ
<laughs> ใช่ครับ อันนี้8กล่องนะคุณผู้ชมครับเรากินไปกี่หน้าแล้วโอ้ยคุณยายเมื่อกี้คุณยายบอกอันนี้อร่อยใช่ไหมครับอันนี้คืออะไรครับคุณยาย
เรียกขนมไข่
ขนมไข่อ๋อ
แกขาย
น่ารัก แต่คนเดินตลอดนะย่านเนี้ย คนเยอะมาก
โอ้แล้วจ้าจ้า
ขโมยครับตอนนี้ไม่หยิบข้างบนแล้วหยิบข้างล่างแล้วเพราะข้างล่างเนี่ยคุณยายก็เตรียมไว้
ให้เรานั่นแหละ
ของเราที่เราสั่งเตรียมไว้นั่นแหละนะครับผมสังขยาคุณผู้ชม
เท่าไหร่ครับ
โอ้อันนี้ใหม่ๆแน่เลยเนี่ย โคตรนุ่ม อร่อยมาก ตอนนี้10กล่องแล้วคุณผู้ชมครับ เรื่อยๆครับวันนี้มาดูนะครับผมจะกินได้กี่กล่องเราจะช่วยคุณยายให้ได้เยอะที่สุดนะคุณผู้ชมวันนี้
ถูกใจสังขยา
10กล่องนี่เท่ากับผมกินคนเดียว200 บาทแล้วนะเนี่ย อันนี้เนยน้ำตาล อร่อยมาก หยิบแต่ที่ผมชอบนะ อร่อยอ่ะคุณผู้ชมกินง่ายๆไส้จุกๆอย่างเงี้ยนะ20เมื่อกี้เราหยิบข้างล่างมาด้วยนะข้างล่างนี่คือของที่มีคนโทรมาสั่งใช่ไหมครับ
ใช่
คือของพวกเราหมดเลยเว้ยน็อตมึงดูข้างล่างนี่ โคตรเยอะคุณผู้ชม
มาใหม่ๆเลยลูกยายก็เพิ่งอบเสร็จก็เอามาเลย
อันนี้นะ โคตรนุ่มเฮ้ย
สองกล่องแล้ว
15แล้วพี่
ถ่ายวิดีโอหนูไว้ดูลูก กล่องนี้นะ
กล่องนี้นะคุณผู้ชมคุณยายบอกเป็น signature แล้วผมเชื่ออันนี้อร่อยมากหอมมากนะครับเค้กตัวเนี้ยเป็น20ที่แบบโคตรคุณภาพ
ขายดี เทท่าแล้ว
คุณยายบอกขายดีเทน้ำเทท่า เฮ้ยมีบราวนี่ด้วยว่ะบราวนี่เค้ก20เหมือนกันนะคุณผู้ชมครับไม่มีเกินราคา20เลยใช่ไหมครับคุณยาย20ทุกอัน ทุกอย่าง20 บาทของจริงครับอันนี้บราวนี่เค้กคุณผู้ชมครับโอ้ยนุ่มๆ โอ้ อร่อยมาก
ขายอย่างเดียวไม่ยอม
เนี่ยผมชอบมากคุณผู้ชมสังขยาเนี่ยผมจะเอามาให้ดูครับขโมยไปแล้ว เนี่ย
ทำเป็นกล่องจุ่มเลยนะ
ระวังเลยระวังแล้ว อร่อยมากตอนนี้เท่าไหร่นะ
18ครับผม
18พี่ อันนี้19
ใช่
หุ้ยมันกล่องหนึ่งดูดิก็ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กเลยครับ
อันนี้19เหรอ
19แล้วครับผม
หุ้ยทำไมกินเก่งจังอะ ผมกินเก่งไหมคุณยาย คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
67
67คุณยายขายตรงนี้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับปกติ
ตี 4ก็ออกมาแล้วลูก
ฮะตี 4ถึงกี่โมงครับคุณยาย
ถึง4 โมงเย็น
โอ้ อายุ67ขายของตี 4ถึง4 โมงเย็น12 ชั่วโมงแล้วบ้านคุณยายอยู่ไกลไหมครับเนี่ยเข็น
ยายเช่าแฟลตคอนเทนต์
อ๋อ
จะไปตามกินถึงบ้านหรือไง
อ๋อ ถามเฉยๆ
อ๋อโอเค
ผมว่าพุงใหญ่แล้วยังกินไม่ได้เขา ผมว่าพุงใหญ่ผมยังไม่กินได้อย่างเขาเลยโอ้โหเขาเอาไว้ที่ไหนยังไม่เข้าใจเลยเนี่ย เอาไว้ตรงไหน
ยายไม่ค่อยได้ดู
โอ้ยอร่อยมากอ่ะ ต่อครับต่อครับคุณผู้ชมอันนี้เขาน้องอ่ะนุ่มนิ่มน่ารักมาก เอาแล้วเริ่มมีคนจำได้เยอะ กี่กล่องแล้วนะ
โอ้ยกินหมด รถก็เลิก
22อ่ะ โอ้ยโดนลุมอ่ะ โดนลุมแล้ว
แต่เห็นตัวจริงนะเนี่ยเห็นดูใน YouTube อ่ะ
ครับตัวจริงเป็นไงครับ
ตัวจริงแล้วหลอกกว่าใน YouTube
กินไม่ได้ไง5 โล กินได้หมดนะนี่
เนี่ยผมกำลังหาญาติเพิ่มอยู่ครับ
อ๋อครับอ๋อครับ
ญาติ
ไม่รู้มีหลานผมไม่พาไปไหนด้วย สงสัยจะหมดรถแน่เลยนะว่าเนี่ย กินหมดรถแน่เลย
ถ้ากินขนมปังไม่อิ่มวันนี้ผมจะกินคุณยายไปด้วยนะครับ เนี่ยคุณผู้ชมดูนี่นะ ดูนะ เกือบตาย ไม่น่าเลย ตอนนี้เรากำลังมาเริ่มกล่องที่26นะคุณผู้ชมครับนี่ครับ เอาจริงหมดแล้วนะอันเนี้ย
หมดแล้ว
หมดแล้ว ฮะ
อ๋อมีอีกฝั่งนึงด้วย
เอามีสองฝั่งโอ้โห คุณยายบอกว่า100 กล่องอ่ะลูกใครสั่ง100 กล่องว่างบอกกูสิ
กันเองนะ
คุณยายเคยเห็นคนแบบซื้อร้านคุณยายไปเยอะๆแล้วคุณยายเคยเห็นคนกินเยอะๆแบบนี้ไหมที่ร้าน
ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหมครับ
เห็นหนูกินแล้วปลื้ม
<laughs>
ปลื้มใจลูก
ประทับใจ คุณยายบอกว่าไม่ไหวก็ให้หยุดก่อนนะลูก เราไหว
เรือวินออกเลย
โอ้ย
น้องเอาไปซ่อนที่ไหนไหมเนี่ยเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนป่ะเนี่ย ฮะ
ไม่มีครับไม่มี สงสัยนะครับสงสัย
ป้าก็ว่าคนบางคนก็มา
ตอนนี้ทั้งร้านนะครับเราหยิบอันไหนก็ได้นะคุณผู้ชมเป็นของเราหมดเลยนะครับ หยิบ9กล่อง เดินหยิบให้ทั่วกันครับตอนนี้มันต้องเอาทั่วกันนะคุณผู้ชม สวัสดีครับ
อ้าวเจอแฟนคลับ
ได้ครับใช่ครับ ขอบคุณนะครับกินขนมปังไหมพี่ ผมเลี้ยงอันนี้อร่อยพี่
ขอบคุณมากครับ
พี่ลองไปกินดูพี่แล้วก็พี่จ่ายตังค์ให้ผมด้วยครับ <laughs> 3กล่องพี่เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ครับพี่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่แวะทักทายกันพี่ บวกให้หน่อยนะ พี่เขาช่วยเรากิน3กล่องอันนี้หมดอีกแล้ว เป็นเท่าไหร่ละ30ใครมาทักผมตอนนี้นะครับหลังจากนี้ไป ผมให้ จากไม่อั้น อันนี้ก็อร่อยมากๆ34กล่องแล้วเหรอ
ไม่แน่นท้องเหรอลูก
สบายมากครับคุณยายขนมปังแล้วคุณยายอร่อยอะไรครับ เราต้องบอกพี่วินไว้ถ้าเราลงคลิปอะให้พี่วินเปิดคลิปให้คุณยายดูเพราะคุณยายเขาไม่เล่นโซเชียลใช่ไหม จริงๆเหรอคุณยายทั้งหมดนี่ของผมหมดเลยเหรอ
ก็สั่ง100 กล่องอะยายก็เอาไว้หนูไม่เอาไปไม่เอาไปก็ได้
จริงเหรอ เอาไปสิคุณยายบอกว่าก็พวกมึงสั่งไว้100 กล่องนี่มึงจะไม่เอาไปก็ได้นะเอาได้ <laughs> มึงกล้าทำไหมล่ะมึงจะใจร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนี้เรากินกี่กล่องนะ
ครับ
36คุณเริ่มรู้สึกอะไรเหมือนผมไหม
เริ่มอิ่มแล้วใช่ไหม
<laughs>
แป้งมันนุ่มดี
ใช่ครับคุณยาย
แป้งนุ่ม
อร่อยมาก
แป้งมันไม่แข็งไง
มาเลยครับผม มาถ่ายด้วยกันก็ได้ครับ ใครมาถ่ายรูปด้วยวันนี้น่าจะเลี้ยงขนมปังนะคุณผู้ชมอุ้ย <laughs> ผมชอบพี่จังเลย
มีแรงสู้อีก
ผมเลี้ยงM100 ขวดหนึ่งจะได้มีแรงสู้เดี๋ยวไปเดี๋ยวเอาขนมปังให้ก่อนใครมาผมเลี้ยงขนมปังนะวันนี้ ขอบคุณนะครับอันนี้ครับขนมปังอร่อยมาก อร่อยมากครับอร่อยมากกินขนมปังไหมครับ ผมเลี้ยงครับวันนี้ ผมอารมณ์ดีผมเลี้ยง ขอบคุณนะครับพี่กินไหมพี่ เอาไว้เผื่อพรุ่งนี้ไหมเอาเลยพี่หยิบเลยพี่เดี๋ยวผมจะได้บวกให้ครับบวกไปอีก5กล่องนะครับเบน ครั้งแรกเลยเนี่ย คนเอา M150 มาให้ตอนยืนกิน <laughs> วันนี้หน้าเราง่วงเหรอ
น่าจะง่วงแหละ
โอ้โห
สู้
สู้ เฮ้ยกล่อง40แล้วเหรอ40กล่องนี่กี่บาทแล้วเนี่ย
ไอ้น้องผู้ชายเอาไหมเอาขนมไหมลูก
ลอยขนมไหมครับ
เอาไหมมาเอา
ขนมปังแจกฟรีนะครับ แจกฟรีครับมาได้เลยครับ จะได้คิดตังค์ให้คุณยายถูกด้วยบวกพลาดนี่คุณยายขาดทุนนะอันนั้น3ครับ3เป็นบวก3ขอบคุณนะครับแจกฟรีแล้วครับตอนนี้ไม่กินแล้วครับผมจังหวะนี้ เริ่มอิ่มแล้วเราก็จะแจกแล้วครับ40กล่องครับของผม
พอแล้วลูก
อะไรนะคุณยาย
พอแล้วมันจะแน่นท้อง
คุณยายบอกพอแล้ว
ยายขอให้พอ
คุณยายเริ่มเปลี่ยนใจเริ่มหวั่นไหวแล้วบอกให้เริ่มพอแล้วนะครับคุณผู้ชมอุ้ยเหลือกี่กล่องอ่ะคุณยายตอนนี้
ไม่รู้ไม่ได้รู้
ลองนับหน่อยว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่ อันนี้อีก30เป็นอันนี้เท่าไหร่114บวก30 144กล่อง
โอเค
เอาคุณยายถุงหิ้วครับ ขอบคุณมากครับพี่
ติดตามอยู่พี่
ครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับคุณยายขนมปังคุณยายหมดร้านแล้วใช่ไหมวันนี้ มีแค่นี้เลยเนาะโอ้ยวันนี้เราอยู่ช่วยคุณยายแจกให้เสร็จก่อนแจกครบแล้วเดี๋ยวเราก็ฝากร้านให้คุณยายขนมปังแจกฟรีนะครับครับผมครับ วันนี้ที่เราแจกได้นะครับแบบไม่อั้นเพราะว่าเรา save ของพวกเราไว้แล้วนะทุกคนใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือของพวกเราทุกคนนะครับกอดไว้แน่นๆ
ยังไม่อิ่มไง
ยังไม่อิ่มเอาเดี๋ยวทีมงานไม่ได้กินที่ของดี มาเลยครับ
เข้าแถวเลย
ปังฟรีครับ
เอาเลยเด็กสมุนลาบ
ครับนี่ครับผมครับ
เด็กสมุนลาบ
ใกล้หมดแล้ว ครับ อุ้ยเหลืออีกโอ้ยหมดแล้วอุ้ยเหลืออีกนิดเดียว อีกชุดเดียว ครับผมครับสุดหล่อโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยครับผมกินไปทั้งหมดประมาณเท่าไหร่นะประมาณ40อาจจะไม่ถึงด้วยป่ะเพราะมีแจกแล้วนับรวมไปด้วย3กล่อง4กล่องก็ประมาณ 30-40 นี่แหละ วันนี้ก็กินไปประมาณนี้ก็ขนมปังคุณยายบอกเลยว่าอร่อยมาก20 บาทขายถูกมากอันนี้เดี๋ยวผมให้คุณยายฝากร้านหน่อยครับว่าร้านคุณยายอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเปิดปิดกี่โมงเผื่อคนจะตามมากินครับคุณยาย
ร้านทานน้ำใจอยู่ตรง ร้าน ใกล้
MRT สามยอด
ใช่
ก็อยู่ตรงสี่แยกอู่นากันนะครับผมคุณยายก็ขายแต่ตี 4จนถึง4 โมงเย็นขายทุกวันไม่มีวันหยุดนะคุณผู้ชม
วันจันทร์
อ้าวหยุดวันจันทร์คุณยายบอกกูหยุดวันจันทร์ไอ้หลานใจเย็นยายไม่ไหว <laughs> ก็สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากตามแนทมากินนะก็สามารถตามกันมาได้นะคุณผู้ชมครับก็คุณยายดูโงเห้งไปด้วยดูดวงไปด้วย
มาดูกันได้
เดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะเปลี่ยน <laughs> ดูดวงขนมปังคุณยาย <laughs> ก็วันนี้ผมก็ขอขอบคุณคุณยายมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเบอร์โทรติดต่อคุณยายถ้าใครตามมาไม่ถูกผมเอาเบอร์คุณยายให้ได้ไหม
ได้
เบอร์อะไรนะครับคุณยาย อันนี้คือเบอร์คุณยายนะครับผม 0972684693 ถ้าคุณโทรใน10 นาทีนี้คุณจะได้รับดูดวงฟรีนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขนมปังของผมทั้งหมดค่าเสียหายมันกี่กล่องนะ 2,880 บาทนะครับผมคุณผู้ชมก็วันนี้ผมเหมาคุณยายแล้วผมคิดว่าวันนี้ผมมาช่วยเหลือคุณยายด้วยและให้คุณยายได้เก็บร้านเร็วขึ้นด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมอบให้คุณยายเป็นเงินทั้งสิ้น 4,000 บาทโอเคไหม
ทำไมให้เยอะอ่ะให้แค่
ให้ 4,000 ไม่เป็นไรครับคุณยายไม่เป็นไร ผมช่วยเหลือคุณยายผมอยากช่วยเพราะว่าคุณยายก็น่าจะทำบุญน่าจะชอบแจกอยู่แล้ว
ใจนะลูก ทำอะไรก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทั้งสามคนนะลูกนะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
จ้ะเอาถุงเนี่ยหิ้วไปเลยยายให้
โอ้ยไม่เป็นไรคุณยายพอแล้ว
เอาไปแบ่ง
มีเยอะแล้ว
กัน ไม่เป็นไรอร่อยเอาไปลูกนะ
มีเยอะแล้ว ขอบคุณคุณยายมากเลยนะครับ
แล้วผ่านมาแล้วมาแวะนะ
ได้ครับผมขอให้คุณยายค้าขายเฮงๆรวยๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรง
จ้า จ้า
อยู่ไปนานๆนะครับผม
จ้าจ้าลูกจ้าเหมือนกันลูกจ้าจ้า
ขอบคุณคุณยายมากคุณยายใจดีมากครับ ขอบคุณมากครับ
จ้า
ก่อนขอบคุณยายก่อน
จ้า จ้าจ้า
ไปคุณผู้ชมครับเรากลับชลบุรีดีกว่าวันนี้สบายใจแล้ว
ใช่
อิ่มท้องท้องไม่เท่าไหร่แต่บุญอิ่มแน่นอน
แน่นอน
ถ้าคุณยายไปกอดเบนแล้วน็อตคุณยายกอดเบนแล้วกอดน็อตด้วย
โชคดีนะลูกนะทำ
เอา
ครับ
อะไรก็ให้ประสบความสำเร็จบุญรักษาพระคุ้มครองลูก
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับคุณยาย FC แบบ นักศึกษามอบูอะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะ <laughs> น้องเบนเป็นไงวันนี้เหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อยใช่ไหมครับ เบื่อไหมเบื่อน็อตบ้างไหมเบื่อไหมมีทะเลาะกันอะไรอย่างงี้บ้างไหมพอดี FC แบบสงสัยอะแบบว่าทะเลาะกันบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังไง ไม่มีไม่มี
นะให้หนูค้าขายร่ำรวยทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนะ
คุณยายรู้ได้ไงว่ามึงค้าขายว่าเป็น